ขามันยังแบะๆอยู่นะ
แบกอยู่มั้ง
ตัวไม่แข็งแรงอะเด็ ดูมันยังแบะๆอยู่ เลงนี่ปื๊ดๆเลยใช่ไหม เรื่อยๆ สักสองนาทีสามนาที วิ่งอออมกองกี่โคลนนึงก็ได้นั่งลงกี่โคลนนะ ไม่มีปีกก็วิ่งขึ้นไหมเนี่ย
เออเฮ้ยขึ้นมา อ่ะ
ไปก่อนไปก่อน
นะ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกอีกอีก เพิ่งได้แค่หนึ่งนาทีกับอีกแปดวิเอง เสียงมันกราวๆเลย ลูกสูบอ่ะแหวนอ่ะ
ใช่ไอ้นี่มันหลวม
อะไรหลวม ยี่สิบสามอีกอีกอีก อีก อีกประมาณแปดสิบวิ เอ้ยสามสิบวิแล้ว จอดซะนานเลย ไง แสดงล้อผมเหยียบมากลิ่นมันติดจมูกเลยนะ แต่มันเลงไม่ขี้ใส่เปล่าวะ ไอ้ขี้โคลนขี้โคลน <laughs> พอพอมามามาแล้วนะครับ มาเลย